ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าคิดดี หนึ่งห้วงจิตที่คิดดีมีคุณค่า แค่เศษเสี้ยวของเวลาค่ามหาศาล แม้แค่เสี้ยวของวินาทีไม่เนิ่นนาน อานิสงส์เกินประมาณทางแห่งบุญ เพียงหนึ่งห้วงจิตที่คิดดีนั้นมีคุณค่ามากกว่าทอง เพราะว่าหนึ่งห้วงจิตที่คิดดีจะเป็นปัจจัยที่สามารถนำไปสู่คำพูดและการกระทำที่ดีได้ ซึ่งจะเป็นเหตุปัจจัยที่จะสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราได้เลยทีเดียว เพราะชะตาชีวิตเราเท่านั้นสามารถกำหนดได้เพียงแค่ปัจจุบันนี้เท่านั้นที่เราจะกำหนดได้ ซึ่งอดีตมันก็ผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขให้มันดีได้อีกแล้ว หรืออนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดอนาคตได้ว่าจะต้องดีหรือร้ายยังไง เพราะฉะนั้นแล้ว จะเป็นการดีที่สุด ถ้าหากว่าเราสามารถควบคุมจิตควบคุมความคิดนี้ได้ ดังคำสอนแห่งองค์ หลวงพ่อจรัญท่านได้กล่าวสอนไว้ว่า อดีตคือความฝันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ อนาคต คือสิ่งที่ไม่แน่นอนยังมาไม่ถึงกำหนดไม่ได้ ปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะทำได้ดี ดีที่สุดก็อยู่ที่ปัจจุบัน ชั่วที่สุดก็อยู่ที่ปัจจุบันนี้เท่านั้นเองที่เราจะทำ เพราะฉะนั้นแล้ว กรรมทั้งสามวาระนั่นคืออดีต ปัจจุบันและอนาคต ก็ล้วนจะต้องมีผลต่อเนื่องกันเสมอ จากเหตุปัจจัยแห่งทั้งสามกรรมคือ มโนกรรมคือความคิด วจีกรรมคือคำพูด กายกรรมก็คือการกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าประมาทในกรรมเป็นอันขาด เพราะเมื่อเราได้ก่อกรรมขึ้นมาแล้ว ก็ล้วนจะต้องมีการชดใช้กรรมนั้นๆด้วยตามทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีขาดแม้แต่น้อย กรรมที่ดีก็สนองด้วยผลแห่งกรรมดี กรรมที่ไม่ดีก็สนองคืนด้วยผลแห่งกรรมที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกๆกรรมจะเกิดขึ้น ก็ต้องเริ่มจากจิตที่คิดดีก่อน คือมโนกรรมเป็นอันดับแรก ถ้าเราสามารถควบคุมจิตความคิดให้ดีได้ นั่นก็คือเรากำลังดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทอยู่ จิตที่ดีมีคุณธรรมมานำหน้า ความล้ำค่าอยู่ที่ว่าเรากล้าคิด แต่ด้านดีด้วยจิตใจไม่ยึดติด แม้เศษเสี้ยววาระจิตก็ติดกรรม จะนำทางวางอนาคตกำหนดไว้ พาชีวิตก้าวเดินไปไม่หยุดยั้ง เพียงเศษเสี้ยวแห่งความคิดลิขิตกรรม กลายเป็นคำพูดการกระทำนำทางไป หากจิตใจเราใฝ่ดีที่จะคิด กำหนดชีวิตไปทางบุญอุ่นใจได้ อานิสงส์แห่งผลบุญนั้นมากมาย หากจิตใจเราศรัทธาและกล้าทำ กรรมไม่เคยจะละเลยผู้ประพฤติ ก่อกรรมดีแต่อย่ายึดในผลนั้น กรรมไม่เคยจะเพิกเฉยในผลกรรม ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นมันแน่นอน ควรไตร่ตรองอย่าใจอ่อนจงย้อนคิด หากชีวิตก้าวผิดไปไม่อาจย้อน กลับไปเพื่อจะแก้ไขในทุกตอน ตรองให้ดีเอาไว้ก่อน จะปลอดภัย คิดดีไว้มีอานิสงส์อย่าหลงผิด จิตศรัทธาต้องบริสุทธิ์สู่จุดหมาย เพราะชีวิตนี่มีค่าอย่าดูดาย หากมั่นใจจะไม่ท้อต่อต้นบุญ เป็นต้นทุนเกิดจากจิตชีวิตนี้ เพียงคิดดีอานิสงส์คงเกื้อหนุน หากศรัทธาเพียงเดินหน้ากล้าทางบุญ คุณอนันต์ทำตอนนี้ดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเถิดเจริญพร